ตัวเราเนี่ย มันมีห้าธรรมชาติ ขณะที่ เรานั่งเมื่อกี้นั่งสมาธิอยู่ แล้วให้รู้ลมหายใจ กายก็นั่งเฉยๆนะ แต่รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนมาเคลื่อนไปไหม ใจไม่นิ่งใช่ไหม ใจมีการขยับมีมามีไปอยู่นี่ผู้เจ้าให้สังเกต สังเกตธรรมชาติอันเนี้ย นะ ดังนั้นความเป็นเรา ในส่วนของจิตเนี่ย ผู้เจ้าบอก จิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ยึดติดเนี่ย นะยึดติดตลอดเวลาเลย เวลาจิตมาอยู่กับลมเราก็รู้สึกลมใช่ไหม เวลาจิต ไปรู้ความคิด เราลืมลมแล้วใช่ไหม ถ้าไม่ลืม เราก็ไม่ต้องดึงกลับมาสิใช่ไหม แสดงว่าขณะที่คิดเนี่ยเราไม่รู้ลมแล้วนะณวินาทีนั้นเราไม่รู้ลมหายใจแต่เรากำลังไปคิด แสดงว่าความเป็นเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่จิตเป็นหลักเลยใช่ไหม จิตไปตรงไหนเรารู้ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากำลังรู้ตรงนั้น พอเราทิ้งความคิดตรงนั้น เอากลับมาที่ลมหายใจความคิดก็หายไปเราก็รู้ลมอีกใช่ไหมแสดงว่าจิตมันมานี้เราก็รู้ตรงนี้ นั่นแสดงว่าความเป็นตัวเราเนี่ย ที่มันเป็นตัวหลักจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายนี่ กลายเป็นตัวหลักมันอยู่ที่จิตนะ จิตเราไปไหนรู้ตรงนั้นนะรู้ตรงนั้นตลอดเลยเห็นนะ เราเริ่มรู้ลึกขึ้นแล้ว ว่าไอ้เราจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ตัวจิตและเรากำลังมาเรียนรู้เรื่องจิตให้ลึกขึ้น นะ พุทธเจ้าก็ให้สังเกตเฝ้าสังเกตมันไปอีก เหมือนเราสังเกตธรรมชาติพอมีเมฆมืดๆมาเรารู้เดี๋ยวฝนตกนะ ถ้าเมฆอย่างนี้ฝนไม่ตก ทีนี้เราก็เรียนรู้จิตละ จิตไปอยู่ตรงไหน การรับรู้จะไปอยู่ตรงนั้น แสดงว่าความเป็นเรา ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียว การรู้แค่นี้นะ สามารถ ตอบตัวเองได้เลยว่าชาติหน้ามีไหม นะ เพราะในเมื่อความเป็นเราอยู่ที่จิต เวลาร่างกายมันพัง มันพังไปหนึ่งธาตุ ความเป็นเรายังยึดอยู่ตั้งสี่ธาตุจริงไหม จิตหายไปไหนอ่ะมันก็ยังอยู่ นะ มันไปเกาะตรงไหนไปรู้ตรงไหนผู้เจ้าบอก ความเป็นเราอัตภาพใหม่ของเราจะถูกสร้างขึ้นตรงนั้นต่อไป อย่างนี้ นี่เป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆที่เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันไป ดังนั้นเราก็มาเรียนรู้ตรงนี้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพอท่านนั่งสังเกตไปนานๆท่านก็เลยบอกว่าจิตเนี่ย มันเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว บอกภิกขุทั้งหลาย จิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว คือแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย และเวลาจิตมันวนไปเนี่ยมันจะวนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้ วนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้แค่นั้น ถ้ามันไม่รู้ลมหายใจคือรูป มันก็ไปคิดอดีตบ้างไปปรุงอนาคตบ้าง ไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆบ้างใช่ไหม เนี่ย พระพุทธเจ้าก็เริ่มสรุป การรับรู้ของจิตว่าจิตรับรู้ได้กี่ธาตุกัน เราก็รู้ละสี่ธาตุ สี่ธาตุนี้จึงเป็นที่ตั้งของการรับรู้ จิตจึงไปตั้งอาศัยในอารมณ์พวกนี้สี่อันนี้ และเกิดการรับรู้ขึ้น เนี่ย ตอนนี้การ ธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ยมันเป็นของเกิดตายเกิดดับถูกต้องไหม ท่านบอกการที่เรา ยึด ในของเกิดตายเราก็เลยต้องตายไปกับมัน เวลาเราคิดว่ารูปเป็นเราพอเราตายพระเจ้าบอกเธอจะตายไปตามรูปจริงไหม พอรูปพังปุ๊บโอ้ยฉันตายแล้ว จริงๆฉันก็ยังไม่ตายไปต่ออีกใช่ไหม ทำยังไง จะ ไม่ยึดได้ พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตาย ไม่ตายมีไหม และต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วย นะรู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรกะเลยเหมือน2 บวก 2 เป็น 4อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ย พระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆอธิบาย ระบบ หรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตาย ที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตน ไม่ต้องอาศัยการเชื่อ อย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกเอ้ยอีก3 เดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหม อีก4 เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุ ก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหม แต่อันนี้คือพิสูจน์ได้ นั้นเราก็ค่อยๆพิสูจน์มา ตั้งแต่ว่า ความเป็นเรามันมีกี่ธรรมชาติ และธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูปหนึ่งนามสี่ นะรวมเป็น5ตัว5ตัวมันทำงานยังไง หนึ่งตัวมันไปตั้งอาศัยใน4ตัวนี้นะหนึ่งตัวนี้เรียกว่าจิต หรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยนะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้สี่ธาตุนี้จึงเกิดขึ้น และการรับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้ พุทธเจ้าเรียก ธรรมชาติที่เข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ย เรียกว่าสัตว์ นะ ศัพท์แสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คำว่าสัตตะบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานัง มันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้ ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตาย เพราะมันไม่เคยดับ แต่ไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลย นั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริยสัจสี่ข้อที่สี่ คือมรรคหนทาง เข้าสู่ความไม่ตาย นั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่า ประโยชน์อะไร ปัญญาอะไรจะได้ พระเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลย พระเจ้าบอกอ่ะทำไมไม่รู้สึกล่ะ สาวกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ถูกต้องไหม ง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เรา พระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิด นะ ปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับ ถ้าโยมสังเกตทั้งวัน สังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้ เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหม สุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหม มันดับปุ๊บเราเห็น ทุกข์เกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็น คอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปโยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหม ไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหม แต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหม แต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหม หลักการเดียวกัน เราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าแตกสลาย เห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไป เราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหม ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่น ออกจากสิ่งสิ่งนั้น